สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเองนะครับผม JEDETV นั่นเองนะครับผมก็วันนี้เราอยู่ในในเกม miniworld นั่นเองนะครับโอเค ตอนนี้ผมอยู่สีอะไรผมอยู่สีอ่าสีแดงนั่นเองนะฮะโอเค ตอนนี้เราอยู่ในมินิเกมที่มีชื่อว่า Battlefield นั่นเองนะโอเค ผมอยู่สีแดง ผมต้องไปจัดการสีน้ำเงินตอนนี้สีน้ำเงินมีสี่คนนั่นเองนะ แล้วตอนนี้เราอยู่ใน map อะไรวะเนี่ยโอ้โหมีทั้งแบบปืน แล้วก็มีโอ้โหแต่ ลูกกระสุนผมไม่ค่อยมีว่ะอะไรวะเนี่ยโอ้โหเป็นภาษาอังกฤษเหรอวะ เฮ้ยเดี๋ยวนะผมต้องไปหากระสุนก่อนนะแต่ตอนนี้ผมมีกระสุนปืนสไนแค่ห้าเม็ดนะ ต้องหากระสุนเยอะๆดิวะ แล้วไอ้สีเฮ้ยนี่ไงเฮ้ยเดี๋ยวนะ มันเอามาตาก headshot โอ้แตกไปดิครับ ผมเนี่ยโหดบอกเลยโดนเม็ดเดียวนี่แตกแต่กระสุนมันต้องหามาจากไหนวะ ตรงนี้เหรอ เฮ้ยไม่ดิมันมีแค่ปืนอะมันไม่มีกระสุนอะ เราต้องหากระสุนดิเฮ้ย คนอยู่ไหนโอ้ยนี่เพื่อนเรานั่นเองถ้ามีชื่อนี่คือเพื่อนเรานะแต่ถ้าไม่มีชื่อเหมือนอย่างนี้ก็คือแบบ คนอื่นนั่นเองนะ โอเคตอนนี้ผมต้องการกระสุนมากเลยนะ เพื่อนมีกระสุนให้ผมแบ่งหรือเปล่าวะ เออให้ผมแบ่งทำไมวะให้แบ่งแบ่งให้ผมมาดิ มันไม่มีกระสุนเลยอะครับเราต้องทำยังไงดีวะเนี่ย แต่เม็ดเดียวก็แตกอะผมบอกเลยดูดิดิ อู้แตกไปดิครับอืมทำไมไม่ drop กระสุนให้ผมอะ เอากระสุนมาจากไหนดูดิเพื่อนเราดิมือสไนอยู่ข้างบนนู้นอะโคตรโหดแต่ผมนี่แบบสองเม็ดสองตัวไง โหดกว่าเยอะ แล้วมันเอากระสุนมาจากไหนวะเนี่ยดูดิมีปืนใหญ่ด้วยนะเนี่ยยิงได้ไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเอ้า แตกเฉย เฮ้ยเราต้องเล็ง อุ้ยไม่โดน ไม่ตายเหรอวะโอ้ มันต้องรีกระสุนนี่ว่าโอ้โหผมว่าละมันคือ กระสุนแบบ อ่ากระสุนไม่หมดนั่นเองนะสามารถยิงได้ตลอดนะโอเคผมว่าแล้วทำไมเราไม่มีกระสุน โอ้เราเราสามารถเปลี่ยนกระสุนได้ตลอดนะโอเคถ้าอย่างนี้ผมก็แบบขอชาร์จเลยแล้วกันนะ ในกล่องนี้ก็แบบมีปืนอย่างเยอะนะ อุ้ยมันเพิ่งมันเพิ่งเกิดเรายิงไม่ได้นะเราฆ่ามันไม่ได้ อะไรแหละเพื่อนอะไรแหละเพื่อนแตกสิครับผมยิงไปกี่ตัวแล้วน่ะผมยิงไปสามแล้วนะ เพื่อนเรามาช่วยว่ะ นี่คือฐานมันใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเป็นไงผมมาบุกฐานเลยนะโอ้สีฟ้ามีแค่สี่ตัว มันหายไปไหนหมดวะเนี่ยนะ ตอนนี้ผมกำลังเล็งอยู่นะอืมแตกครับผมโดนหัว บอกเลยแตกอะ เพื่อนมันอยู่ไหน มันเกิดตรงไหนเดี๋ยวผมจะไปฆ่าแม่งให้หมดเลยผมบอกเลยนะ ผมเนี่ยโหด เฮ้ยโหนี่เพื่อนเรานี่ว่า ไหนมันนะ มันเกิดตรงไหนวะเนี่ย มันไม่ได้เกิดตรงนี้หรอวะเนี่ย โอเคงั้นเราไปหาที่อื่นดีกว่า ตอนนี้ผมฆ่าไปกี่ตัววะเนี่ยแล้วสี่ตัวแล้วนะ โอเคงั้นเราไปหาที่อื่นดีกว่ายิงเพื่อนได้ไหมเนี่ย โอ้ยิงเพื่อนไม่ได้นี่หว่า โอเค เฮ้ยใครว่ายน้ำอ่ะ ผมนึกว่าแบบมีคนว่ายน้ำแบบแอบผมอะไรประมาณนี้ โอ้ตอนนี้สีฟ้ากำลังแบบมีคนเริ่มเข้าเยอะแล้วนะเฮ้ย มีคนเกิด อุ้ย อุ้ยมันยิงผมเดี๋ยวถ้าผมยิงมันไม่ได้มันเพิ่งเกิด อ้าวเพื่อนข้าสวยเพื่อนสวย เฮ้ยนี่ไงอยู่บนนั้น ผมเห็นแล้วตัวหนึ่ง เฮ้ยมีคนยิงผมด้วยนะ เฮ้ยโหมันอยู่บนนี้เพียบเลยเนี่ย ว่าผมต้องรอเลือดผมให้ให้เต็มก่อนดีกว่านะถ้าจะไปชาร์จอย่างนี้เฮ้ย แตกครับ แตกหนึ่งแล้วนะ เมื่อกี้ผมเห็นแถวนี้ด้วยนะตัวหนึ่ง ตอนนี้มันหายไปไหน ต้องขึ้นไปฆ่ามันให้ได้นะ โอ้หายไปไหนแล้วน่ะ โอ้โหไปหายไปแบบอย่างเร็วอะ เห็นนะ ในบ้านนี้มีหรือเปล่า ชูแวบ เฮ้ยนี่ไงอยู่ฝั่งนู้นโอ้เพื่อน ผมไม่เห็นชื่อโอ้โหนี่ก็เพื่อน ทำไมมีแต่เพื่อนเราวะเนี่ย เฮ้ยมีคนเกิด ผมได้ยินเสียงคนเพิ่งเกิดนะ อยู่ข้างบนนี้ โอเคเราจะไปขึ้นบนนะ ฆ่ามันเอา โอ้แตกครับผมเฮ้ย แตกสองเฮ้ยไม่โดน เฮ้ย อืมแตกดิครับ <laughs> เป็นไง headshot กลางหัวเมื่อกี้ บอกเลยนะเก็บสอง double kill อืม ตัวที่สามไม่โดน ไม่โดนเหรอ อืมแตกไปดิครับ ฆ่ารัวๆจังหวะนี้ไม่มีคนเกิดข้างล่างผมยังไงจังหวะนี้ผมจะยิงได้หรือเปล่า ไหน มันหายไปไหน เฮ้ย มันหายเหรอ ตอนนี้มันหายไปไหนไม่รู้นะ เฮ้ย เฮ้ยนี่มัน อุ้ย มันเกิดตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ย อุ้ย เฮ้ยโดนเม็ดหนึ่งแตก สองตัวแตก สามตัวแตกครับผม มีอีกไหม สามตัวแตกแล้วประมาณนี้จังหวะนี้เป็นไง อุ้ยกระสุนไม่มีมือผมมือสไนระดับโลกนะไม่โดน อุ้ยไม่โดน ไม่โดนสี่ตัวแตกครับ ตอนนี้ผมกำลังจะยิงมันอยู่ อุ้ยโอ้โหปืนซ่อมบ้างดีกว่าอุ้ยมันเกิดรัวๆเลยว่ะ ขอปืนกลบ้างนะห้าตัวแตกครับผมเฮ้ยมีคนฆ่าผมเข้ามาหลังจังหวะนี้เป็นไงแตกไปดิครับ วันหลังก็มาใหญ่มายิงผมหลังนะผมไม่ชอบคนมาตุ๋ยหลังอะ แล้วยังไงผมได้ยินเสียงปืนแถวนี้ อืมถ้าไประยะไกลแล้ววะจังหวะนี้แตกหรือเปล่าแตกไปครับผมแล้วอีกตัวนี้จะแตกหรือเปล่าคุณสนาย นายเราอยู่หลังนายนะ โอ้โหแตกรัวๆเดี๋ยวครับเฮ้ยใครยิงผมเฮ้ยมีคนมันกำลังเพิ่งเกิดเราต้องแอบก่อนนะ มันหายไปไหนละ ขึ้นข้างบนเหรอ โอ้มันลงข้างล่างอืมแตกเพื่อนเราฆ่ามันสวยเพื่อนสวย ตัวมันอยู่ไหน โอ้ตอนนี้ สีแดงฆ่าไปหกสิบห้าตัวแล้วน่ะสีน้ำเงินเพิ่งฆ่าไปสิบสามตัวเองนะ เฮ้ย ระยะไกลหนึ่งร้อยเมตรโอ้โห เป็นไงโคตรแม่นนะครับ เฮ้ยใครเพิ่งเกิดรอมันให้หายวงก่อนนะแล้วตายซะเพื่อน ทำไมมันโหดจังวะเนี่ยเราอะเฮ้ย เฮ้ยมีคนอยู่ตรงกลางฝั่งนู้นมี อุ้ย โอ้โหยิงระยะไกลเพื่อนมาดิ วัดปะล่า มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับแตกสอง อุ้ย อืมแตกสามครับผม มาดิมาดิ ฝั่งไกลๆฝั่งนู้นยิงโดนโอ้โหโอ้โหสี่ร้อยเมตรตัวหนึ่งร้อยกิโลแตกไปดิ อีกไหม เฮ้ย มาดิสเปซจังหวะนี้เป็นไง โอ้โหมีการเกิดตรงนี้ด้วย แตกไปดิครับครับโอ้โหเพื่อนผมแตกมันก็แตกนะ ตอนนี้ผมฆ่าไปกี่ตัวแล้วน่ะ โอ้โอ้โห ผมแตกไปไม่อะไร ผมยิงไปกี่ตัวผมยิงไปประมาณยี่สิบเอ็ดตัวฆ่าแบบตายหนึ่งอะแล้วตอนนี้เกิด อยู่ดีๆอยู่หน้าผมก็แตกไปดิครับเป็นไงแล้วเกิดมาก็แบบ มันตายแล้วอะ โอ้โหเมื่อกี้ผมแค่แบบดูแบบเฉยๆแล้วไม่ยิงผมมาโถ กากอะครับ แล้ว มา ไงวันนี้โอ้โหแตกโคตรแม่นเม็ดเดียวจอดฮะ เฮ้ยนึกว่าคนนั้นอะคนมันอยู่ไหนอีก บอกเลยนะอย่ามาซ่ากับผมอย่ามาห้าว เออ ตอนนี้ผมกำลังจะหาคนนะ เหลืออีกเวลาหกนาทีใช่ไหมเนี่ยเกมจะจบนะ โอเคไม่เป็นไร เฮ้ยแนวเหวนะมันเพื่อนเรา ตอนนี้เรากำลังที่จะหาคนยิงเลยอยู่นะ ตอนนี้มันอยู่ไหน เฮ้ยเพิ่งเกิดต่อหน้าต่อตาขอ เฮ้ยเพื่อนเราขอโอ้เพื่อนแย่งอะครับอืม อุ้ยสองตัวน่าจะเพื่อนกันหรือเปล่าแต่เป็นหนึ่งซะตัวหลัง โอ้โหโคตรแม่น โอ้โหมีการแบบเช็คระยะกระสุนด้วยแบบ จังหวะนี้แล้วไกลน่าจะหายวงเมื่อไหร่แล้วโดนหรือเปล่าโอ้โหไม่โดนฮะ อุ้ยไม่โดนครับผมโอ้โหโดนเพื่อนเรายิงนะ โอ้เพื่อนยิงหลังนี่เพื่อนเรากากแล้วน่ะ เฮ้ยมีอีกตัวยังไงไม่โดนนะครับจังหวะนี้ มีการแอบนิดหน่อยก็เรียบร้อยครับผมแตก ขึ้นสวรรค์เลยนะผม ไปหวันเลยนะจังหวะนี้แล้วยังไงฮะผมเห็นคนเฮ้ยยิงกันเองทำไมแต่เพื่อนแตกไปดิ แล้วมีคนอยู่แถวนี้อุ้ย เกิดต่อหน้าต่อตา ขอยิงข้างบนก่อนละตัว อือหือแตกไปดิครับ อย่ามาห้ากับผมเข้าใจว่า เฮ้ยแล้วเกิดต่อหน้าต่อตาผมอีกแล้วยังไงผมขอยิงตัวระยะไกลก่อนนั้นแล้วกัน ปุ๊บ ไม่โดนเออแตกหนึ่งครับผม เฮ้ย โอ้โหเกือบแตก ผมนี่แหละเกือบแตกครับ เรื่องไงผมเห็นไกลๆนะผมจะยิงได้หรือเปล่า โอ้โหไม่โดนครับผม โอ้โหไม่โดนครับมันแอบยังไงของมันวะเนี่ย ตอนนี้แบบสีแดงยิงไปหนึ่งร้อยตัวแล้วเป็นไงล่ะหนึ่งร้อยหกตัวแล้วนะร้อยเจ็ดตัวแล้วนะผม ได้ยินเสียงคนเพิ่งเกิดหรือเปล่ามันอยู่ไหนโอ้โหดูดิเป็นปืนใหญ่ด้วยนะเป็นแบบรถถัง อุ้ยไม่โดน ถ้าโดนนี่อย่างโหดนะ เหมือนแบบกระสุนมันแบบ เยอะแบบยังไงอะมันไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะสไน ดูดิ ผมเล็งตรงแล้วนั่นแหละ ขอปืนอย่างนี้เลยแล้วกันนะ เออจะได้ตายสักทีนะ แต่ครับผม ยังไงเพิ่งเกิดหลังผม ยิงกระบาลรอครับผมจังหวะนี้ แล้วอยู่ข้างบนนั้น มีการลงมาแล้วยังไงเออแตกครับผมจังหวะนี้ ข้างบนนู้นเราต้อง sniper ยิงมันนะ อุ้ย อุ้ย โอ้โหผมแตกครับอืมโอเคก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับก็คืออ่า Battlefield ใน miniworld นั่นเองนะผมถ้าใครอยากอยากเล่นแบบนี้ก็อ๋อโอ้โห อะไรวะเนี่ยแค่นี้ก็ยิงเนาะ อืมโอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะผมก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ โอ้โหแตกรัวๆไม่